คือการตั้งรับลึกในแดนตัวเอง แล้วก็เล่นกันอย่างมีวินัยมากๆ คุมพื้นที่กันแน่นเลย
อืม ตั้งรับลึก
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจคือคลอดมาเกเลเล่อดีตนักเตะชื่อดังก็ให้ความเห็นไว้เหมือนกันว่า สไตล์แบบนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นจากทีมบราซิลเท่าไหร่ คือปกติเราจะติดภาพว่าทีมจากบราซิลต้องเล่นเกมรุกสวยงามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะเน้นเทคนิคความสามารถเฉพาะตัว
แต่ Botafogo เกมนี้มาเน้นแท็กติกเลยค่ะ ใช้การยืนตำแหน่งที่รัดกุมมากๆ ความขยันของผู้เล่นทุกคน แล้วก็ความแข็งแกร่งทางร่างกาย คือช่วยกันวิ่ง ช่วยกันสกัด บีบพื้นที่จน PSG เล่นลำบาก
ถึงแม้ว่า PSG เองก็น่าจะคุ้นเคยกับการเจอทีมมาตั้งรับลึกใส่ในลีกเอิงอยู่แล้ว แต่เกมนี้ดูเหมือนจะแตกต่างออกไป
อืม ใช่ค่ะ คือถึงจะคุ้นแต่ Botafogo ทำได้ดีเป็นพิเศษจริง ๆ ค่ะ วินัยสูงมาก ข้อผิดพลาดน้อยมาก มันทำให้ PSG ที่มีสตาร์ดัง ๆ เต็มทีมเนี่ย หาช่องเจาะแทบไม่ได้เลย คือแบบว่าตื้อไปหมด
เข้าใจเลยครับ ตัดมาที่ฝั่งผู้ชนะบ้าง igor jesus คนยิงประตูชัยแล้วก็ได้ Man of the Match ด้วย ดูจะมีความสุขมาก ๆ เลยนะครับ
แน่นอนค่ะ เขาให้สัมภาษณ์ด้วยความดีใจสุดๆ บอกว่า ถึงคนอื่นอาจจะมองว่าทีมเป็นรองเยอะ แต่ว่าภายในทีมเนี่ย พวกเขามีความเชื่อมั่นกันสูงมากว่าจะทำได้